ก็สวัสดีคนดูวันนี้อยู่ผมฮาชิมาเกมเมอร์นะคนดูวันนี้พี่ฮาชิมาเกมเมอร์ก็จะมาสุ่มทีมเล่น rank สี่ วี สี่ หลังหลังเอ่อแต้มเพิ่งรีนะคนดูก็คือจาก rank แดงของพี่ฮาชิมะตอนนี้เหลือ rank Plat ไอ วี นะคนดูมาดูกันว่าหลังแต้มเพิ่งรีเนี่ยมาดูกันว่าจะตึงสักแค่ไหนนะคนดูถ้าคนดูพร้อมแล้วก็ไปเลยกันเลยนะคนดูโอเคคนดูเราก็มาอยู่กันในเกมนะครับคนดู พี่ฮาชิมะเป็นนี่นี่คนดูเป็น อันนี้แล้วกันแล้วก็จะจิ๋วเนี่ย ดูปลารัวๆดีเนี่ยคนดู เออบอกเลยว่าเสื้อมินาโตะนะโคตรสวยนะคนดูใครยังไม่ได้ไปดูคลิปพี่รีวิวชุดมินาโตะไปดูได้นะดูเพิ่งลงไป ไม่นานนี่นะครับคนดู โหอะไรไปปั๊บ อืมอยู่ไหนกันไม่รู้นะคนดู เจอละ อู้ยอู้ อุ้ยไม่ทัน โอ้มันซ้ำเราเลยทุกคนมันซ้ำเราเลยโอ้โหแล้วเพื่อนก็ไม่ชุบเลยนะเบอร์สอง ไม่เป็นไรคนดู ตัวไหนยิงอ่ะโอ้โหระยะไกลจัด โอ้โหมันเอาจนได้อืมเอาจนลงคนดู นะอุ้ยเพื่อนได้ละเพื่อนได้หนึ่ง เขียวยังไงเขียวได้อีกหนึ่ง เรียบร้อยล่วง ดูแล้วน่าจะตึงอยู่นะเนี่ยคนดู ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนสอง เว้ยมาจูกันแล้วคนดู แล้วเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเข้าเลย ได้ไหม เรียบร้อยติดตัวเนี้ยเรียบร้อยเพื่อน ตุยอีกหนึ่งอุ้ยเพื่อนได้อีกหนึ่ง ยังไงจังหวะนี้ ยังไงยังไง แล้วปลาใส่ต้นไม้ศัตรูปลาใส่ต้นไม้ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย โอ้โหเพื่อนเก็บสี่อย่างตึง ไม่ได้ละเรายอมเพื่อนไม่ได้ละ มา มาเรายอมเพื่อนไม่ได้ละเอาเป็นเป็น เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกัน ไม่มีวอลด้วยบอกเลย โคตรตึงโคตรอันตราย อืม ไหนเพื่อนเล่นยังไงไม่รู้ อุ้ยเพื่อนได้หนึ่งแล้ว เว้ยใครนะ อืมซองใหม่เหรอ อุ้ยมีตัวมา เหลือตัวนึง โอเคนั่นแหละเพื่อนเขาละ อ้าวไม่ตัวหลุดเหรอ ขอแล้วกันตัวหนึ่ง วิ่งมาอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ ตอนนี้ได้มาสองคิว อะไรครับเนี่ยสงสัยจะจบงานนะครับเนี่ยเราจะส่งแล้ว เราอัพเป็น เอ็ม พี สาม ไปเลยคนดูเรารวย โอ้โหพูดปุ๊บนี่ ประโยคบางแมงต้องมาแล้วคนดูประโยคเนี้ย แบบต้องให้แบบทีมงานตัดต่อขึ้นให้ดูต้องมีมนี้เลยคนดู นี่เลยคนดูต้องมีมนี้จริงๆคนดู ไปกันต่อไปกันต่อ เปิดจุดซะด้วย ด้วยคนนึง อุ้ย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  เจ็บแน่เจ็บเด้ เจ็บแน่ ขอยามันยาก่อน ยังไงเพื่อนเข้าละ เพื่อนน่าจะได้อยู่นะ อุ้ยหลัง หลังมายังไงเพื่อนได้ไหม เออเพื่อนได้ สวยเพื่อน ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย โอเคเพื่อนมาชุบละ เพื่อนจะเพิ่งยิงมาชุบก่อน โอ้โห เอาดีเพื่อนเอาดีนั่นไงล่วง เหลือตัวเดียว เพื่อน โอ้ ตายจนได้ นานเรียบร้อย อืม มาก็โดนมา เมื่อกี้พลาดนิดหน่อยผิดพลาดทางเทคนิค ทางนี้เล่นอาชิมะเล่นเป็นสกาคนดูโอ้โห เสียงมันดังนะคุณดูสกาแต่ว่ามัน พูดว่าไงเดียมันดีอะทุกคนปืนมันดีอะแต่เสียงมันไม่ดีอะ ไปลุยกันทุกคน คือมันมาแล้วเนี่ยคุณดู อุ้ยโดนนั่นนั่น ตัวหนึ่ง ดาวสอง จัดไป เนี่ยคนดูปืนมันดีนะเนี่ย เก็บสามไปชิวๆดีครับ ยืนชุบอย่างนี้ก็เสร็จดีครับผม ได้มาสามคิวเป็นห้าคิวนะคนดู บอกเลยทุกคนปืนมันดีปืนมันดีแต่เสียงแม่งไม่ดีเลยทุกคน เอาไงดีวะนี่ ตอนนี้อยู่ ตอนนี้สกอร์สามต่อหนึ่งนะคนดูถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะชนะแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เปิดจุดไว้ทุกคน ขึ้นบ้านละ จอนี้ อยู่ไหนเอ่ย คือแปลว่ามันอยู่ข้างล่างเพราะว่า มันขึ้นรูปเท้าบนเพื่อนนั่นเองแปลว่ามันอยู่ อยู่ที่นี้แหละ วิ่งมาโล่งๆอย่างนี้คิดว่าจะรอดหรือ มาซี่ เรียบร้อยออกมาอย่างนี้เสร็จดีครับ จะเจ็บอะ ให้มันโดดลงดิ รอทุกคนรอขึ้นมาเรียบร้อยเพื่อนจัดการไป เรียบร้อยไปทุกคน ชนะคุณดูเป็นสกอร์สี่ต่อหนึ่งนะคนดู ถือว่าชนะเร็วนะคนดูตอนนี้ ถือว่า ไม่เร็วนะคนดูไป เอ็ม วี พี ก็เป็นไฮชิมะเหมือนเดิม ตอนนี้เจ็ดไปเจ็ดคิวก็ได้มีหนึ่งพันเก้าร้อยแต่คนดูบอกเลยว่าตึงจ้า ก็เป็นยังไงบ้างครับคนดูสำหรับคลิปในวันนี้กับกับคลิปเอ่อสุ่มทีมเล่น rank สี่ วี สี่ หลัง rank เพิ่งเรียนนะคนดูเป็นไงตึงหรือเปล่าคนดูบอกเลยว่า เอ็ม วี พี ก็ฮาชิมะเหมือนเดิมนะคนดูเจ็ดคิวเข้าไปบอกเลยว่าเน้นๆนะคนดูแต่ว่าทีมไม่ได้เจอทีมตึงมากนะคนดูอาจจะ เป็นแบบไอ้นี่หน่อยเออแต่ว่าเจอเจอตึงก็จะมีไม่กี่คนนะคนดูก็อย่างเงี้ยนะคนดูหลังเพิ่งนี้ก็มี ตึงบ้าง เออไก่บ้างเป็นเรื่องป่าปลานะคนดูเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับพี่ฮาชิมะเกมเมอร์ด้วยนะครับคนดู สำหรับคลิปนี้พี่ฮาชิมะเกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคนดู